การยางแห่งประเทศไทย บริษัท ซี ซี ไอ ซี ประเทศไทยจำกัด และสมาคมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมด้านเศรษฐกิจและการค้าอาเซียน ได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือด้านธุรกิจยางพาราและไม้ยางพารา เป้าหมายก็เพื่อผนึกกำลังการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนามาตรฐาน และการตรวจรับรองสินค้า เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น รวมทั้งเพิ่มโอกาสทางธุรกิจผลิตภัณฑ์ยาง และไม้ยางพาราไทย ในตลาดประเทศจีนและประเทศต่างๆในอาเซียน
เราได้ partner อย่าง ซี ซี ไอ ซี เนี่ยมาช่วยในเรื่องการรับรองมาตรฐาน จะทำให้เขาอาจจะลดความเสี่ยงจากการสูญเสียกรณีที่ส่งยางออกไปเนี่ยมันจะมีค่าขนส่ง หรือว่ากรณีที่การส่งออกไปเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการตีกลับเท่ากับเรามีการตรวจทาน หรือก็มีการตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางเนี่ยทำให้ โอกาสที่จะเกิดความสูญเสียจากตรงนั้นลดลง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดนะครับให้กับตัวเกษตรกรด้วยครับ